สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมหลวงพ่อเงินนะครับ นะฮะ ตัวนี้ออกวัดทุ่งน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ มาดูพิมพ์ขี้ตากันก่อนนะฮะ เนี่ย สวยไหมเพื่อนๆว่านะครับ สภาพค่อนข้างที่จะ สวยนะครับ มีเอกลักษณ์ในตัวนะฮะเห็นไหมครับ การหล่อของเขานะครับ นะฮะ หล่อได้สวยนะครับ นี่เป็นพระแท้ๆเลยนะครับเพราะว่า นะครับ เนื่องจากผมได้ไปเป็นเจ้าภาพในการสร้างโบสถ์นะครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐานนะครับใต้ฐาน เห็นไหมครับ สวยไหมครับเพื่อนๆนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยนะฮะตัวนี้พิมพ์ขี้ตานะฮะ มีสองพิมพ์นะครับวันนี้มีพิมพ์นิยมด้วยนะฮะ พิมพ์นิยม นะครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะเมื่อกี้จะหลุดพิมพ์นิดนึงนะครับเห็นไหม นี่นะ พิมพ์นิยมนะครับ เป็นการหล่อแบบสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็แยกแยะแบบไอ้นี่ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่หรอกครับ ตัวนี้เป็นแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ พวกคาพวกนี้น่าจะนำไป อยู่ใต้ดินมาก่อนนะครับเพราะว่ามีความชื้นเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมความชื้นแล้วก็ อันนี้เกิดขึ้นมาเลยพวก เขาเรียก ขี้ไคลนะฮะเห็นไหมครับเกิดขึ้นมาได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะทำไมไม่สว่าง นะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่สวยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยจริงนะฮะ เห็นไหมครับ การตัด ตะไบอย่างนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมมองก็ไม่เห็นไง เดี๋ยวผมให้ดูการตัดช่อเขานะฮะ แล้วแต่บางตนนะบางตนก็สีไม่เหมือนกันนะครับนี่ฮะ การตัดช่อนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ บางทีก็ตัดออกเดือยแบบนี้นิดนึงนะฮะเห็นไหมครับสั้นนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปนิดนึงนะครับบางทีตะไบดีหน่อยนะฮะเห็นไหมครับ ตะไบออกไปแบบ ไม่เห็นเลยนะฮะเพื่อนๆช่อนี้ไม่เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับปิดหมดนะฮะ บางต้นก็จะโผล่มานิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะ ตกในช่วงนี้นะครับ มันก็แล้วแต่เนื้อนะครับบางเนื้อก็อาจจะติดสนิมเยอะหน่อยนะฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆ บางต้นก็ติด เนื้อเหล็กอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะเห็นไหมครับสนิมของเหล็กนะครับ บางต้นก็ทองเหลืองเยอะหน่อยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เพราะว่าการหล่อเขา ใช้หลาย เหมือนเทโลหะแบบหลายประเภทเข้าไป รวมๆกันนะครับเพื่อนๆ นะครับการหล่อสมัยโบราณเหมือนสมัยโบราณนะครับ ตัวนี้เปิดกูวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ มีการเปิดกูกันอยู่นะครับ เพื่อว่าจะนำมาสร้าง โบสถ์นะครับ นะฮะ ดูองค์อื่นกันบ้างครับ เห็นไหม พิมพ์นิยมนะครับเพื่อนๆนะครับ แท้ 100% นะฮะไม่ต้องห่วงว่าใครจะว่าเก๊นะฮะ นะครับ ไม่ใช่แท้แบบเล่นคนเดียวนะฮะ <laughs> นะครับต้องแท้จริงๆนะตัวนี้นะฮะ นะครับ บางทีของพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาเขาเนี่ยเห็นไหมครับ พวกนี้ จะต้องคมชัดเหมือนกันนะเห็นไหมครับ นะครับ เส้นต่างๆจะต้องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เห็นช่อนิดนึงนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะการตัดช่อเห็นไหมครับ เห็นอยู่นิดเดียวนะเห็นไหมในช่วงนี้ นะครับ อาจจะอยู่ในช่วงนี้นะ บางต้นก็เห็นเยอะนิดนึงเดี๋ยวมันมาดูพิมพ์ขี้ตาอีกตัวหนึ่งกันบ้างนะครับ ดูคนละเนื้อเลยดีกว่านะครับ ดูนี้ดีกว่า นะครับเพื่อนๆ จะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ นี่คือของเนื้อแท้นะเพื่อนๆนะครับ ไหน สวยไหมครับ ผมว่าค่อนข้างที่สวยนะครับ นำไป ขึ้นคอได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอได้เลยนะฮะ แต่ตัวนี้ตัวออกสีแดงๆผมว่าสวยกว่านะครับ เห็นไหมครับ มาดูอีกตัวนะฮะ อ้าว ดูตัวนี้กันบ้างนะฮะเพื่อนๆนะครับ ก็แล้วแต่เนื้อนะครับเวลาการหล่อนะครับบางทีเขาตัก ตอนหล่อนะครับจะออก เราก็วัดไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับ หลวงพ่อเงินแบบที่เขาเล่นหากันแพงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะออกคล้ายๆกันนะฮะ การตัก บางทีพิมพ์เนี่ยมันก็จะ ไม่ตรงกันเสมอไปนะฮะ การหล่อสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่จะเอาเป๊ะๆเป๊ะๆตามจุดตามอะไรมันไม่ได้นะเพื่อนๆสมัยก่อนมันไม่เป๊ะหรอกครับนะครับ การ นี่ก็เหมือนกับหล่อ เทพวกนี้เหมือนกันนะต้องปั้นหุ่นเทียนขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ พวก งั่งพวกนี้นะครับเพื่อนๆพวกนี้นะฮะ ก็ปั้นหุ่นเทียนขึ้นมาเหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับ ประเภทเดียวกันนะฮะเห็นไหมใกล้เคียงกับเนื้อนะครับ เห็นไหม ตัวนี้นำไปใช้บ่อยนิดนึงนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ถ้าเราแบบนำแฝนแบบเปล่าๆเหมือนงั่งพวกนี้นะครับก็จะเนื้อเขาก็จะคล้ายกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ เนื้อเขาก็จะใสแบบนี้เหมือนกันนะครับ กรรมวิธีหล่อคล้ายกับหลวงพ่อเงินนะฮะเพื่อนๆนะครับ พระงั่งนี้นะฮะ นะครับ หล่อคล้ายๆกันนะครับ บางทีก็มีเยอะนิดนึงนะครับพิมพ์นี้เพราะว่า เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับเพราะก็มีเยอะพอสมควรนะฮะ มีเกือบ20ตนนะฮะพิมพ์นี้นะฮะ ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะฮะเพื่อนๆ นะครับ แท้ๆนะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรให้รับชมนะครับ